สาวเสียงควงเอ้ยเจ้าคู่งามเสน่าวาจาอ่อนน้อมรับตกต๊กต๊กก็เก่งผิดอันลือก็ได้สาวเสียงควงคนง,งามเอ๋ยสบายดีเนาะนี่ก็เป็นานางสาวสาวเสียงควงทางงามมนเก่งเพป่นเหียนรับรถตก๊กต๊กดูนาเบาเสียงเขียนเป็นมงคลสาวคนนี้เป็นเก่งทุก,การานเนาะเพื่อนกำลงังเหียนรับรถต๊กตุ๊กไปทีซ่า ขับรถต๊กตกเเป็นไถนาเขาเก่งพี่น้องสาวเสียงข่วงทางงามทางเก่งเพิือนว่าเนาะเพ่งเด้เพิ่งจะไถนานอนหลังจากที่เพิ่นเห็นครับมอกแล้วไถนาพวเก่งเลยพี่น้องเอชิชนซามีกำลังไถนาเนาะนางคนก,กำลังไถนาไถนาก็เป็นสาวเสียงขวง่วงโดยเฉพาะก็หลานเบาเสียงเพียนเป็นมงควนเองว่าใช่ไหเพื่อนเป็นผู้หญิงเนาะ แต่สามารถขับรถตกได้หนออกแล้วพี่น้องเลยเนาะคุณขับรถต,ตกแบบนี้ที่ว่าสาวเสียงควางผู้งามสง่าวาจาอ่อนน้อมเหลือบึงขวและซ้ายคิ้วก้งกิ่งบางจังเป่นเพื่อนงามหลายนอสาวมงพวนหลังจากที่เอาพุ่นไทยนาแล้วน,น้ำก็มีเพิ่มแล้วอยู่นาเบาเสียงเคียนติดบ,บึงพวเนอนอีกบ่บ่เท่าเด้อกอจะได้ดำนาละเนาะเลือบ้างก็มาช่วยเด้อดำนาในปีนี้น้ำกําลังงามพี่น้องเลยหลังจากที่เทาถยแล้วน้ำก็ มีเนาะแล้วก็อีกบูดุลละกาก็ได้สิบปลายมือแล้วอีกบูพอทะเลือก็จะได้ดำนาแล้วได้พี่น้องเอ้ยเพลือว่างก็มาสวัสดีเด้อดำนาเนาะจะไถเลี้ยวหมือนแล้วาสมควรน้ำก็พอมีพี่น้องเอ้ยรวมสมบูรณ์เนาะหนาทงใหญ่ไได้พี่น้องผมมันน้อยได้นานีิ น้ำก็ไหลแล้วเนาะนาใหญ่ไพศาลเนาะนาใหญ่สุดเด็ดพี่น้องดำนี่ชาวไปคนนี้เมื่อหนึ่งเกือบบวชแล้วเนาะนาทุ่งเฮ้ยหนึ่งวาจริงจ้าน้ำก็มีแล้วโอ้คักเนาะธรรมศาสตร์พร้อมให้ทุ่งนาบ้านเบาเสียงเคียนเด่นมงคลนี่ก็ได้นี่ ทางฟ้านั่นจะเป็นกาเนาะน้ำเต็มหมนาเพื่อนๆเลยพี่น้องเอ้ยเห็นฟ้าอุม้มฝนคือคนอุ้มน้องวันนี้ก็มานาคือเก่าเนาะที่บ้านเบาเสียงเคียนเด่นมุงพลหลังจากที่ว่าไถานาแล้วเนาะกวพาเดียวเก็บบวบปลาเนาะพี่น้องเก็บบวบบัวปาลาหลังจากที่ตีแล้วเก็บกันอย่างครึกนึ่งน้อง เป็นขบวนยงฟุดฟื้นหลังจากที่เราตีแล้วไถแล้วเราก็มาเก็บเอาเนาะได้ล,ลายพี่น้องเก็บหอยคือนาบ่าวเสียงเคียนเด่นบมืองควนนำพาทีมงานเพื่อนมาเก็บหอยสร้อยเนาะเนี่ยนี่คือคู่สู้หอยนี่คือสาวเสียงขวงางทั้งงามทาั้งเก่งเนียผู้นี้เนาะเฮาเฮียนอยู่เนาะพวกนี้เนาะจบเมื่อันจบเถ้า นี่ก็เป็นคนมาเก็บหอยสอยเบาเสียงเขียนเด่นมุงพรเก็บหอยเก็บปูเก็บปลา,าเก็บกุ้งเก็บหลายแนยวต่างๆพี่น้องสินซะเป็นขบวนยาฟุดเฟินพลังงานก็แม่นเอยเนาะผู้ภายสุกแดงนั่นนี่ก็รักแต่พวนต้นแต่ภายทุกแดงพี่น้องเอ้ยไปทางเลยก็ภายคือกันเนาะนี่มันกำลังเก็บหอยเป็นหลายที่สุดเลยนะหอยอย่างนี้เนาะหอยอยู่บ้านเบาเสียงเขียนเด่นมุงพรเอาไปแกงสืบผักอีเลิศโอปูเสบหลายเทยพี่น้องสินซะ นี่กำลังเก็บอยู่ในนี้เนาะจะมีสามหาสีน้องไอเอ็มมอนี่ก็เป็นหลังจากที่เราตีแล้วก็พอดีกัเก็บเอาหอยเนาะปูเอาปลาอยู่ในนี้สินซะนี่กำลังเก็บอยู่ในนี้หลายพียน่น้องว่าจะหลายที่สุดผมมีทิติได้เนาะขอมันหลายที่สุดนอนเก็บจนบร้อนไปเลยถ้าว่าจะไปเอานี่จะตีมคู่หนึ่งเนาะเขานางเงี้ยจะเก็บแต่หอยแต่ปูแต่ปลานี่ ไล่อดุมสมบูรณ์ทำมาจากคนรรมาตากสินซานี่เพิ่อนกำลังเก็บนี่เนะาะคักสุดพี่น้องเลยเนี่ยกำลังเก็บไว้ได้เก็บหวยสุดยอดเนี่นี่เป็นสองนั่นเป็นพื้นเนาะอันนี้น้องสายพี่มาเก็บหอยเก็บปูเก็บปลาแต่ไลายที่สุดสินซาแต่งมมองกระไรนะมันไหลน,นะน,ลนะนี่มันหลายเฮงเลยมันหลาไหลว่าเลย กลัาเก็บในตีแล้วล่ะนี่เนะาะหล,าลังจากที่ว่าตีแล้วเราเขาก็เก็บเอาหอยปูปลาหลังจากที่ว่านทำรีแล้วมันน้ำเสือเราส้ำแห้งที่เอาหลายมันจะไหลายที่สุดนั้นกำลังเก็บที่เอามันหลายเนาะพี่น้องเนาะโอ้หลายแล้วหยอดมเมลีงเอาไปแกงซื้อ พออิเลืดปู๊สุดยอดเลยพี่น้องด้วยขวาก็ได้ขวา,ขวาก็ับเบอร์ไหลๆหนึ่งเนาจูบจุดๆหน่อเพื่อนยังว่าจูบคุณเนาะคือเมันพิเศษประด่าคนมาเน,นาะสิซาได้เมืองมนุษย์นี่คุณคอยขอนนัน้องจูบฉันแน่คนมานี่ก็คือเดียวเลยเนาะกำลังเก็บเอานี่หลานี่ยมันเป็นไหลสินั่นเก็บบวกมีเลียลยึกเถอะเพี่น้องสินซาสุดยอดมาเนี่ยกำลังเก็บเอาหอยเด้อ เก็บเอาหอยเก็บเอาปลานี่ก็เป็นนามเบาเสียงเขียนเด่นมงวนอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาตินาะน้ำเขาจะห่างลงเขาเป็นแห้งน้อยหนึ่งพี่นอ้องเขาว่าน้ำลึกจะเอาเป็นไรเนาะแต่แต่อินห่างแห้งหลังจากที่ว่าแห้งยิงเอาได้สินซะขึ้นน้ำขุดระบหินเลยได้นไงไหลได้พี่นอ้องดึกหลายที่สุด พคนเราเริ่มเริ่มจะม,มีการอาการหนึ่งแลหะๆๆๆละยึดมือที่เบื้องผนวกิบเนาะกิบเย็บเย็บตลอดสนะุดทลายสุดท้ายกิบหอยกิบป,ปูเนาะมาเด้อยผู้เลี้ยกิบนำเบาเสียงเขียนเดียมงผวนกิบออกปลาเนาะที่ว่าหลายสมควรไม่ใช่จ๊ะแต่เพียงเฮ้ยเดียวนี่ได้เกือบพึ่งคู่เนี่ยัิเก็บดีงามมีหลายแท้ๆได้เป็นน้อยได้เนาะ สุดยอดเลยเพื่อนเพื่อนได้กำรหนึ่งแล้วนี่นนผู้ทปปุกข์ภัยทุกเดงได้กำรหนึ่งละอันนี้เพื่อนบุสรเก็บปลื้มเพื่อนผู้นี้เนาะมีแต่ยุย่อยๆรน้อยมันหลายแล้วไปเลยบุสรเก็บเลยอันนี้จะคักสุดเอามาก้อยเอามาิรับห้อยห้อยนาเนาะอันนี้เนาะห้อยห้อยนาแต่ก็ยังมีจำนวนหนึ่งเป็นห้อยใบวีหว้อยใบวีห้อยสัมปุติหน,นี่งหรือก็ห้อยนั้น มาทอดกับเราเยื้อเสสุดหอยนั่นนะน,นี่นั้นหอยนาเนาะเจอกับลังเก็บเอาหอย,ยหลายที่สุดมุกขัดขักขัดขึ้นเอาเลยคว้าสมเหลงทอดสุดยอดเลยแหละแซ่บสุดทันเราบหมือนจะเข้าเลไอย่าี้เนาะนี่คือน,น,นาเบาเสียงเคียนเด่นม,น,นมุ่งพวุนพุ่นมาเก็บหอย ฟ้าจับบูบมูดนะเคลียมจะเอาเดี๋ยวจะมีเหีหยงกิบเนาะเจอหลายพอสมควรหอยอยู่นี่ไปเสินซะหลายพอสมควรได้พี่น้องเอ้ยนั่นก็เป็นขบวนเนาะที่ว่าเก็บหอยเก็บป,ปูเก็บปลาอยู่หน้าเบาเสียงแขนีนเด่นมงพวนไปเสินซะแล้วก็ฝากติดตามไปด้วยเบาเสียงแขีนเด่นมงพวนขอให้ทุกคนโชคดีสบายดี